สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำการสางกิ่งนะคะ เพื่อ รอขุดต้นต้นพันธุ์นะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมีเพียงแค่มีดอิโต้อย่างเดียว ไม่ต้องใช้เสียม เพราะว่าเราไม่ได้ขุดตอทิ้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตให้ดูนะคะ ว่าวิธีการสางกิ่งที่รกๆออกให้สะอาดตาให้โล่งตาก่อนที่จะ ถึงช่วงระยะเวลาที่ขุดต้นพันธุ์ต้องทำยังไงบ้าง ต้องสางขนาดไหนนะคะ ซึ่งเราจะไม่ได้สางละเอียดเหมือนกับที่สางกิ่งเพื่อขุดต้นขุดหน่อนะคะ ถ้าสางกิ่งเพื่อขุดต้นพันธุ์เราจะมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งมาติดตามกันค่ะ การฟันกิ่งแขนงแบบนี้นะคะ เราจะฟันเวียนไปทางด้านใดด้านหนึ่งนะคะ อันนี้จะไปเอ่อจะเวียนไปทางด้านขวา สางเอาแต่กิ่งที่ รกๆที่ยืดออกมาเกะกะนะคะ ออกให้เกลี้ยง แต่ว่าเราจะไม่สางติดต้น เพราะว่าเราจะต้องขุดต้นพันธุ์ในช่วง ฤดูแล้งที่จะมาถึงนี้นะคะ พอเราเปิดพื้นที่ออกแล้วนะคะ เราก็จะเห็น พื้นที่ที่จะเข้าไปทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะ เวียนไปด้านใดด้านหนึ่ง ให้สังเกตนะคะที่ตาล่างจะเป็นตาเจริญเติบโตสำหรับการขุดต้นพันธุ์นะคะ เราจะ เราจะไม่ตัดออกหมดนะคะ แล้วก็จะไม่ทำให้มันเสียหายมันแตก เราฟันให้เหลือตอไว้นะคะ เป็นคืบ กอหนึ่ง ใช้เวลาประมาณไม่เกินสิบนาทีนะคะ ในลักษณะกอประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ลำนะคะ เราจะเปิดปากทางออกแล้วเราก็ค่อยๆเวียนไปด้านใดด้านหนึ่ง มันก็จะง่ายในการที่จะทำงานนะคะ กอกอหนึ่งก็ไม่เกินสิบนาทีประมาณนี้ พอฟันกิ่งแขนงออกแล้วเราก็เก็บให้สะอาดนะคะ สำหรับต้นเก่าที่ ล้มลงหรือว่าที่เหลืองเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องขุดออกนะคะ เพื่อไม่ให้กระเทือนรากของต้นพันธุ์อื่นในกอเดียวกัน เราก็ฟันออก แล้วกองไว้ต่างหากเลยนะคะ นี่ก็โล่งแล้วนะคะ อันนี้อย่างต้นพันธุ์ที่ยังไม่ได้สางนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ มันจะรก ถ้าเรารอไว้ถึงช่วงเวลาที่เราจะต้องขุดต้นพันธุ์เนี่ย กว่าจะได้ขุดก็เสียเวลาไปมากนะคะ ช่วงว่างๆเราก็มาสางออก ก็จะได้สะอาดตาไปในตัวด้วยนะคะ นี่ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะสะอาดตาขึ้นมาเยอะค่ะ ไม่รก สำหรับกอที่สางอยู่นี้นะคะ เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สี่ อยู่ในแปลงรวบรวมสายพันธุ์นะคะ ท่านที่สนใจ อยากจะสะสม ว่ามีเบอร์นั้นเบอร์นี้หลายๆเบอร์รวบรวมไว้ ปีนี้เราจะมีแถมให้นะคะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะสะสม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สี่นะคะ ตั้งแต่เริ่มเปิดปากนะคะ เปิดทางที่การจะเข้ามาสางกอนะคะ จนถึงระยะตอนนี้ ผ่านไปประมาณ แปดหรือเก้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์สี่ สำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจอยากจะสะสมต้นพันธุ์ ไว้ในสวนนะคะ สามารถสอบถามติดต่อได้นะคะ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง แปด สอง ขอบคุณมากค่ะ นี่คือภาพที่เสร็จแล้วนะคะ จะได้เห็นทั้ง ภาพก่อน ที่จะเข้าไปสางกอแล้วก็ สางกอเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีความโล่ง ขึ้นเยอะค่ะ สะอาดสะอ้านขึ้น รอเวลาขุดต้นพันธุ์ช่วงมีนาคมนะคะ ก็จะได้ง่ายแล้วก็สะดวก